บอกเลยตรงนี้ว่าดิฉันไม่นิยมอมชมพู
เหรอฮะ
ดิฉันไม่นิยมอมชมพูแล้วถ้าใครนิยมก็ไปป้ายหน้าเพราะว่ารู้สึกเวลาใช้งานวิปิดไฟก็ไม่เห็นแล้ว
ครับ <chuckles>
<laughs> ถ้าใครมีความไม่มั่นใจอะนะคุณผู้ชมแต่
เออ
เออ
ธรรมชาติอะเอาจริงๆเกิดมาสีผิวแบบเนี้ยถ้าสมมุตินะดำทั้งตัวและจู่ๆมันจะอมชมพูแค่จุดเดียวอืม
มันก็ดูแปลกๆ
ประหลาดประหลาดเหรอ
ไม่ตรงปกนะ
อ๋อ
โอ้แล้วแต่ความชอบอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบจริงๆไม่ก้าวล่วงไม่ว่ากันนะคะเป็นรสนิยมค่ะ
เออ ครับ เออ แต่ร้านเขาให้บริการทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทุกอย่าง
คิ้วปากหมดเลย
ใช
อื่ ม เดี๋ยวนี้เรามากันถึงจุดนี้แล้ว
เออ ความรู้ใหม่ของผมมากๆอืม
มาถึงจุดนี้เออปากเนี่ยอมชมพูเวลาไปสักนะไม่ใช่แค่แก้เฉพาะคนสูบบุหรี่นะ
เออ ครับ
มันจะมีบางคนที่แบบสีปากเหมือนป่วยตลอดเวลาปาก
เออ
ก็ก็
ซีดๆอ่ะ
บางคนเขาเป็น
ก็เปลี่ยนสีได้
ก็ไปสักได้
ภูมิแพ้ เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลเหมือนกัน
เออผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนี้เข้าสู่วงการความสวยความงามได้เหมือนกันหมดแล้ว
ฮะ
อืม
พึงพอใจในสิ่งที่เราอยากจะไปเพิ่มเติมแต่สิ่งสำคัญบอกคุณผู้ชมไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะใครจะไปทำอะไรเพิ่มกับร่างกายก็ดีศึกษาข้อมูลให้เยอะๆค่ะ
เออ
ว่าทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดอันตรายไหมวันนี้สวยวันข้างหน้าเป็นยังไง
อืม
สอบถามตรวจสอบกันให้ดีจะได้ไม่ต้องมาเสียใจกันภายหลังแต่ถ้ามั่นใจว่าทำแล้วสวย
อืม
อืม
ปลอดภัยมั่นใจมากยิ่งขึ้นกับชีวิตตัวเองทำเลยไม่ต้องสนใจใครเงินเรา
ฮะ
ครับ
กี่เรา
อืม
อืม
<chuckles> เออ
เนี่ยมันดีตรงเนี้ยไอ้กีเราเนี่ยแหละ
เออให้ความมั่นใจ
เออ
กับ
Don't care
ใช่ไหมอย่า don't care แต่สิ่งที่สำคัญขีดเส้นใต้อีกหลายๆรอบนะความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับ อ่ะ ต่อไปนี้ถ้าเราเรียกว่ากีกี้ก็ให้เข้าใจตรงกัน
อืม
ว่าเป็นอย่างนี้นะ
เออ ว่าคือน้องนะครับ คุณผู้ชม อ่ะ พูดถึงเรื่องของคุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีเนี่ยมีข่าวสารที่ดีมาบอกนะครับ เพราะว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนี่ยสามารถเข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาโรคต่างๆได้ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีต้องรู้ไว้เลยนะครับ คุณผู้ชมว่าสิทธิประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างติดตามพร้อมกันเลยครับ
คุณทิพวรรณ รัตนพลแสน ตรวจพบว่าเป็นโรคเนื้องอกในมดลูก ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าโรคนำร่อง ของโครงการเข้าถึงการรักษา ทำหัตถการผ่าตัดของสำนักงานประกันสังคม ที่ร่วมมือกับโรงพยาบาลทั้ง สี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ มีหน้าที่ช่วยเหลือดูแลผู้ประกันตนให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
คนไข้เนี่ยตรวจเจอว่าตัวเองมีเนื้องอกคนไข้ก็เลยขอเข้ามารับการตรวจพอตรวจก็เจอว่ามีเนื้องอกแล้วก็มีช็อกโกแลตซีสต์ก็เลยทำการรักษาโดยการผ่าตัดคนไข้ก็รู้สึกพอใจในการที่มีบริการดีๆจากทางประกันสังคมมาทำให้คนไข้เนี่ยเข้าถึงสิทธิการรักษาได้เร็วขึ้นค่ะ
ก็อยากขอบคุณโครงการ เอ็ม โอ ยู ห้าโรคของประกันสังคมนะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสมาใช้สิทธิ์ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นบริการที่ดีมากๆ พวกค่าใช้จ่ายต่างๆ ช่วยได้เยอะมากๆค่ะ ก็อยากให้ทำต่อไป
โอ
เป็นสิทธิประโยชน์นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา
้
สามสิบสาม โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่ต้องรู้ไว้นะฮะ
ใช่
เออ
เพราะว่าหากเกิดอะไรแบบนี้กับเราจะได้รู้ว่าจะต้องไปหาใครหน่วยงานไหนเพื่อสุขภาพของเราเองด้วย
เอาจริงๆมีมาตรการรองรับดูแลก็ดีแต่ไม่เป็นจะดีกว่านะ
อืม
ใช่
ครับ
เออ
นะฮะพักครู่เดียวครับช่วงนี้กีกี้ช่วงหน้าแพรรี่แต่คนละแพรรี่ที่เรารู้จักนะ
โอ้ ค่ะ
เออ
เจ้าหน้าที่บุกไปจับแพรรี่เพราะว่าแพรรี่เป็น ladyboy
หือ
แล้วเขาไปลวงหนุ่มๆเนี่ยเอาพี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยเดี๋ยวน้องจะโชว์ด้วยไอ้ฝั่งนั้นโชว์มาฝั่งนี้แคปภาพไว้
อ้าว
บอกเอาตังมาไม่งั้นกูฟ้องเมียมึง
โอ้โฮ
อา
เขาเข้าใจข้อหากับเด็ก
เครื่องดื่มตราช้างระเบิดศึกกอล์ฟเยาวชน รายการช้างคลาสสิก สองพันยี่สิบสาม แข่งขันระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามฟีนิกซ์โกลกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ จังหวัดชลบุรี ซึ่งรายการนี้เป็นสนามสุดท้ายของการเก็บคะแนนสะสมเพื่อชิงตั๋วลุยญี่ปุ่น เพื่อคัดเลือกตัวแทนเยาวชนไทยเข้าร่วมแข่งขัน Yonex Junior Golf Championship สองพันยี่สิบสาม รวมทั้งตั๋วแข่งขันกอล์ฟอาชีพในรายการ Trust Golf Women Scottish Open สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกประเทศไทย ช้างคลาสสิก สองพันยี่สิบสาม เป็นรายการเก็บคะแนนสะสมรายการที่ ห้า ของช้างเจนส์กอล์ฟทัวร์ สองพันยี่สิบสาม แบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม รุ่น ซึ่งผลการแข่งขันมีดังนี้ รุ่น Special Gents ชาย ชนะเลิศ ชนะกัน บุญกิติวสิน รุ่น Special Gents หญิง ชนะเลิศ ปริญญาพร รุ่งนวี รุ่น Super Gents ชาย ชนะเลิศ ภูมิกิจ พิชยะเสาวภาค รุ่น Super Gents หญิง ชนะเลิศ นีรนุช ประจันพานิช รุ่น Junior Gents ชาย ชนะเลิศ ณัฐพัฒน์ ตรงจิตภักดี รุ่น Junior Gents หญิง ชนะเลิศ สุริศปียา พฤกษานุบาลนอกจากนี้ยังมีนักกอล์ฟเยาวชนที่ได้สิทธิ์แข่งขันรายการ Yonex Junior Golf Championship สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศญี่ปุ่น และยังมีนักกอล์ฟหญิงที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันกอล์ฟอาชีพ รายการ Trust Golf Women Scottish Open สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกประเทศไทยอีกด้วยสำหรับการแข่งขันรายการต่อไป ช้างมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันที่ปัตตาเวียเซนจูรี่กอล์ฟคลับ จังหวัดชลบุรี สนใจสมัครเข้าแข่งขันได้ทาง Official Line at Gents Golf ติดตามข่าวสารกิจกรรมกอล์ฟดีๆ จากเครื่องดื่มตาช้างได้ที่ Facebook ช้างกอล์ฟคลับ
Dutch Mill Kitty Dutch Milk Kitty อร่อยสดชื่น
มีวิตามินซีสูง
Dutch Mill Kitty Dutch Mill Kitty ว้าว Dutch Milk Kitty
ดัชมิลคิดซีสดชื่น สนุกกับทุกกิจกรรม
ถ้าหากว่าใจโอเคทำเรื่องเท่ๆอย่างนั้นนะเอาอยู่
ถ้ามีพลังใจ ความเจ็บปวดแบบไหนก็หยุดยั้งเราไม่ได้
ไม่มีลิมิตชี ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี ยุคนี้กินอะไรก็ต้องโพสต์โพสต์แล้วก็โพสต์แต่อย่าลืมเลือกกินของที่มีประโยชน์ กาแฟแคลอรี่ต่ำชงง่ายๆกินแล้วโพสต์ดื่มได้ทุกวัน Nature Gift Black Coffee ประโยชน์เพียบกับวิตามินและเกลือแร่
เสียงอะไร
เสียงความกรอบใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่ากรอบอร่อยเผ็ดจัดจ้าน ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่าลองไหมล่ะ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ Hi-Q ยู เอช ที สูตร ดี เอช เอ สูงขึ้น และ Cross แอล ซี Cross สองเท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ดูแลผิวต้องจุฬาเฮิร์บ
ช่วยจัดการสาเหตุสิว ต้องจุฬาเฮิร์บ
ช่วยจัดการกลิ่นปาก ต้องเจเดนเฮ้ย ก็จากจุฬาเฮิร์บเหมือนกัน
จะเรื่องผิว
เรื่องสาเหตุสิว
หรือช่องปาก พวกเราก็มั่นใจ จุฬาเฮิร์บ
เลย์แตกหน่อยปะ
sour cream เน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ ลองแล้วจะ love เลย์แตกลองเลย
ผิวดู glow ใสด้วยแรงบันดาลใจจากคลินิกใน สามสิบ วิใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Peeling Toner ด้วย Glycolic ห้าเปอร์เซ็นต์ผิวดูสว่างใสใน สามสิบ วิแค่เช็ดผิวก็ดู glow ใส ใช้กับ Glycolic Serum เพื่อสี่พลังผิวดูกระจ่างใส จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
Morning ครับชอน
ฮายพี่ชอน
ว่าไง
มีเพลงใหม่พี่
เริ่มวันใหม่ด้วย Boss Coffee ดื่มด่ำระดับบอสได้ทุกที่ Boss Coffee
แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีนะฮะตำรวจไปบุกรวบแพรรี่แพรรี่เนี่ยเป็น ladyboy ladyboy แปลว่าอะไร ladyboy มีงวง
กระเทย
อืม
เป็นผู้หญิงที่มีงวง
ครับ
อยู่ข้างล่าง แต่ตอนนั้นเนี่ยหนุ่มๆเขาไม่รู้โดนแพรรี่หลอกลวงหลอกลวงพี่พี่โชว์แข่งกับหนูไหมเดี๋ยวพี่โชว์ก่อนเดี๋ยวหนูโชว์ด้วย
อืม
จากนั้นมาพอผู้ชายเนี่ยหลงกลเขาเขาแคปภาพไว้พอแคปภาพไว้ภาพจูของผู้ชายแล้ว
ค่ะ
อืม
จากนั้นพี่เอาตังค์มา ห้าพัน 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 หมื่นหนึ่ง สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น
โอ้โฮ
ถ้าพี่ไม่ให้ภาพจูพี่จะพุ่งไปหาเมียพี่
โอ
อื้อฮือ
คราวนี้มีคนหลงเชื่อนะฮะแล้วก็หลงกลแล้วก็โดนไถเงินหรือแบล็กเมลเนี่ยไม่ต่ำกว่า
้
สิบยี่สิบ รายครับ